ไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหววันนี้คุณผู้ชมครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเช่นเดียวกันก็ต่อเนื่องนะครับสำหรับเหตุเพลิงไหม้ที่ Mountain B Pub ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีล่าสุดเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาพบมีผู้เสียชีวิตเพิ่มครับหลังจากที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ดังกล่าวเสียชีวิตเพิ่มเป็นรายที่ 19 ตรวจสอบไปแล้วหญิงสาวรายนี้ผู้เสียชีวิตเป็นแฟนสาวของนักร้องหนุ่ม ที่เสียชีวิตในคืนวันเกิดเหตุครับ นางสาวอาทิตยาอินสิริหรือว่าไอซ์นะครับ อายุ 23 ปีเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากเหตุเพลิงไหม้ Mountain B Pub ล่าสุดเนี่ยครับ เสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมา เท่ากับว่าเธอเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 19 แล้วนะครับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยเรื่องนี้ถูกเปิดเผยมาเมื่อเวลา 2:50 น.จากคุณแม่ของนางสาวอาทิตยา คุณแม่ระบุผ่าน Facebook ระบุว่าไอซ์ได้จากไปอย่างสงบแล้ว รวมทั้งได้โพสต์ข้อความต่างๆที่แสดงความอาลัยถึงลูกสาวนะครับ แล้วก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้จำนวนมาก ก่อนหน้านี้นะครับนางสาวอาทิตยาได้ถูกย้ายจากโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลชลบุรีครับ โดยนางสาวอาทิตยาเนี่ยนะครับมีบาดแผลไฟไหม้เนี่ย 100% ทั่วทั้งร่างกาย ร่างกายทั้งหมดถูกพันด้วยผ้าก๊อซ แล้วก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา หลังจากนั้นครับมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เกิดภาวะช็อก จนสุดท้ายเธอเสียชีวิตในที่สุด นางสาวอาทิตยานั้นเป็นแฟนสาวของนายฉัตรชัยชื่นค้าหรือว่าอิ่มนักร้องนำที่เสียชีวิตในคืนที่เกิดเหตุนะครับ คุณแม่ของนางสาวอาทิตยาเปิดเผยบอกว่าจากนี้เตรียมนำร่างลูกสาวไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนาตาขวัญจังหวัดระยอง พร้อมทั้งเล่าให้ฟังด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้รับเงิน ช่วยเหลือเยียวยาจากเจ้าของผับเนี่ยนะครับ ตามที่เราทราบข้อมูลกันก็คือผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยได้รับการช่วยเหลือ 10,000 บาท คุณแม่บอกว่า 10,000 บาทนั้นเนี่ยได้รับ หลังจากนั้นก็ประสานไปเพื่อขอเพิ่มอีก 30,000 บาท เพราะว่า ต้องมาใช้เป็นค่าเดินทางไปโรงพยาบาลต้องไปซื้อแพมเพิร์สแต่ว่าได้รับการช่วยเหลือมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเพียงแค่ 10,000 บาทจากที่ขอไป 30,000 ขณะนี้คุณแม่บอกว่าทางครอบครัวเดือดร้อนกันอย่างมากเนื่องจากว่าไม่มีค่าทำศพนะครับ หลังจากนี้ก็จะดำเนินการฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าเสียหายให้ถึงที่สุด นี่คือผู้เสียชีวิตรายล่าสุดรายที่ 19 แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขณะเดียวกันครับอีกด้านหนึ่งช่วงบ่ายวันนี้ครับ ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับจะพาญาติของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฟไหม้ Mountain B ผับนะครับไปที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อขอให้โอนคดีมาไว้ที่ส่วนกลางเนื่องจากว่ามองว่าในพื้นที่เนี่ยมีผู้มีอิทธิพลสูงรวมทั้งยังเชื่อว่าตำรวจและฝ่ายปกครองในพื้นที่เนี่ยมีผลประโยชน์ทับซ้อนกัน โดยเตรียมที่จะนำหลักฐานที่ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเปิดผับดังกล่าวมาแสดงด้วยครับ ขณะที่หนึ่งในผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับ เป็นญาติของทนายรณรงค์ด้วยครับ แล้วญาติของทนายรณรงค์คนนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลไฟไหม้เนี่ยครึ่งหนึ่ง 50% ของร่างกาย แล้วระบุว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้มาแสดงความรับผิดชอบใดๆครับ